สามนิสัยของคนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสตีเวนอาร์โควีผู้เขียนหนังสือว่า Seven Habits กล่าวไว้อย่างชัดเจนเลยว่าหากเราเนี่ยนะอยากเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จ ข้อหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องของ proactive การที่เราทำอะไรแบบเชิงรุกอะทำอะไรแบบไม่ต้องรอให้ใครป้อน ไม่ต้องรอให้แบบเจ้านายสั่งงานก่อนฉันถึงจะคิดเองได้ คนสำเร็จทุกคนเขามีสมองของเขาเอง เขาไม่เอาสมองของตัวเองไปให้คนอื่นใช้ ข้อที่สองนะคะ คิดแบบ win-win เวลาที่เราจะทำอะไรอย่าสักแต่ว่าฉันได้ประโยชน์คนเดียวอะถ้าทำแบบนี้ยังไงก็ไม่รุ่งเพราะคุณเอาแต่ได้เหมือนอย่างคุณเนยนะคะ คุณเนยรักอาชีพการเป็นครูมากๆเลยเราเก่งขึ้นไม่พอ เราช่วยคนอื่นนะคะ ให้เขาเก่งขึ้นด้วยดีขึ้นด้วยรวยขึ้นด้วย ดังนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ให้คิดถึงว่าเขา win แล้วเราก็ win ด้วย และข้อที่ สาม ก่อนลงมือทำอะไร จงมีเป้าหมายของตัวเองซะมนุษย์ส่วนใหญ่นะทำตามเป้าหมายคนอื่นนะแต่ไม่ได้ยินเป้าหมายตัวเอง ไม่เคยรู้เลยว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราอะคืออะไร เหมือนคุณกำลังเอาชีวิตทั้งชีวิตไปให้คนอื่นใช้ฟรีๆใครที่ยังไม่เคยฟังเสียงภายในของตัวเองแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเองนะคืออะไรตัวตนคนข้างในของคุณ connect กับตัวเองที่แท้จริง เมื่อคุณเป็นตัวเองที่แท้จริงเป้าหมายไหนก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ใครนะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ พิมพ์บอกสิว่าเป้าหมายฉันสำเร็จง่ายๆ สบายๆ